สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทางช่อง YouTube ทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับก็มากันอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับการ รีวิวการแต่ง mi scooter นะครับ mi scooter Lite นะครับของผมนะเป็นรุ่น Lite นะครับ อี พี ที่สี่นะครับ อี พี นี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า อี พี นี้นะครับผมมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะ ดูก่อนหน้านั้นก็หาดูนะครับ อี พี หนึ่ง สอง สาม นะครับได้อัปโหลด คลิปลงไปแล้วนะครับ อี พี ที่สี่นะครับ อี พี ที่สี่ผมปรับเปลี่ยนอะไรหรือปรับแต่งอะไรไปบ้างนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ อี พี ที่สี่เนี่ยคือเปลี่ยนเบรก เปลี่ยนเบรกเป็นสีแดงนะครับ จากก่อนหน้านั้นเป็นสีดำนะครับ นี่ก็เป็นเบรกสีแดงของ X-Tech นะครับ X-Tech monorim นะครับ สีแดงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังที่คิดจะใส่เบรกตัวนี้อยู่นะครับ ก็ลองดูคลิปผมนะครับ เป็นแนวทางในการ ประกอบการตัดสินใจได้ เดี๋ยวผมจะมีการแนะนำแล้วก็ ข้อสังเกตด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หาซื้อนะ ของผมเป็นรุ่น Lite นะครับ รุ่น Lite นะ มันก็จะมีหลายรุ่นนะครับ ถ้าเป็น mi scooter อ่าถ้าเป็น mi scooter นะครับ ก็ มาดูกันที่เบรกนะครับ ตัวเบรกสีแดงเนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่า จะบอกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ กำลังจะซื้อนะครับกำลังจะซื้อและยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าเบรกของ X-Tech สีแดงตัวนี้นะครับ น่าจะรุ่นนะครับน่าจะเป็นรุ่น เอช บี เอช บี ขีดหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆซื้อนะครับ จะต้อง ระวังให้ดีนะครับ คือ ผมเจอมากับตัวนะครับ มันมีสองสีนะ เป็นสีแดงออกชมพู แล้วก็สีแดงแบบสดใส สีแดงแบบเข้มเลยนะครับ คือตัวเนี้ย ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ผมซื้อมาจากร้านเดียวกันนะเขาส่งมาให้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มันเป็นสีแดงออกชมพูนะครับ แล้วมันก็มีตำหนิเยอะมากนะครับ ผมก็เลย ส่งไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับ ที่สั่งมานะครับ ส่งไปเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ร้องร้องขอเขานะครับ ว่าพี่ผมขอเป็นเบรก ของแบรนด์ Monorim ได้ไหม เพราะว่า งานประกอบงาน คิว ซี เขาเหมือนจะดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับ ว่าคนที่เล่น mi scooter นะครับ จะจะทราบดีนะครับ จะรู้ดีว่าแบรนด์ Monorim เนี่ยเขาผลิตของแต่งสำหรับใส่สกูตเตอร์ พวก mi scooter หรือพวก Ninebot อะไรพวกนี้นะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็เขาจะมี เขาจะมีแบบเอาผลิตภัณฑ์ อย่าง X-Tech เนี่ยเขาก็เอาไปเขาก็เอาไปขายในแบรนด์ของเขาคือในแบรนด์ Monorim นะครับ มันก็จะมีของแบบครบเซตเลย ถ้าเพื่อนๆซื้อนะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นแบรนด์ Monorim นะ หมายความว่า X-Tech แต่ว่าขายในนามของ Monorim อะครับ คือใส่กล่อง Monorim มา ถ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้วได้ขาเงินเงินแบบเนี้ย แล้วมีเนี่ยโลโก้นะครับ Monorim ตรงเนี้ยคือว่า ก็จะได้ของ monorim นะครับ แล้วกล่องก็จะเขียนไว้ชัดเจนว่ามี monorim นะครับ แล้วก็มี คิว อาร์ code ให้สแกนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งกล่องมันอยู่บ้านนะ ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ คือเอาง่ายๆเลย มันจะมีสองสี ถ้าสีแดงเนี่ย มันจะมีสีแดงสด แล้วก็สีแดงออกชมพู ถ้าเพื่อนๆจะซื้อมาติดตั้งนะครับ แนะนำให้ซื้อสีแดงสด ถ้าเป็นสีแดงออกชมพูเนี่ย ผมไม่รู้ว่าในคลิปมองเห็นชัดเจนไหม อย่างสายเบรกเนี่ยที่ผมซื้อมาเปลี่ยนเองนะ เพราะว่าของผมเป็นรุ่นไลท์นะครับ สายเบรกเดิมมันเป็นสีดำใช่ป่ะ มันจะออกแดงแบบชมพู แต่อันเนี้ยมันคือแดงแบบแดงสดใสแบบแดงแดงแจ๊สอย่างเงี้ยนะครับ สีแดงแบบแบบที่ผมใช้งานอยู่เนี่ย มันจะสวยกว่ามากนะครับ เพื่อนๆที่ซื้อมาจากจีน หรือซื้อมาจากไทยนะครับ ก็ ดูกันให้ดีๆ สอบถามร้านกันให้ดีๆ เหมือนกับ สมาชิกบางท่านที่ในกลุ่มของการแต่งสกูตเตอร์เขาก็แจ้งผมว่าอ่ามันจะมีสองล็อตล็อตใหม่กับล็อตเก่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า เพื่อนๆที่ซื้อมาจากร้านค้าต่างๆเนี่ย ถ้าไม่เห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยครับ แล้วสั่งออนไลน์มาคือจะได้สินค้าของล็อตไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตว่าเวลาซื้อก็ดูกันให้ดีๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ถ่ายให้ดูว่าเออถ้าเปลี่ยนเป็นเบรกสีแดงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นเบรกสีดำก็ย้อนกลับไปดู อี พี หนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ใส่เบรกสีดำอยู่นะครับ ก็เป็นของ monorim เหมือนกันนะครับ ตีแบรนด์ monorim มานะครับ ใส่กล่อง monorim มาเนาะ ประมาณนี้ครับผม อันนี้เป็นจานจานเบรกใส่จานขยายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะครับสำหรับรุ่นไลท์นะ อย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะครับ ว่าใส่สูงสุดได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะครับ จานขยายนะ ใส่มากกว่านั้นไม่ได้เพราะมันติด ติดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะติดเห็นไหมเบรกมันแบบเหมือนจะเหมือนจะ เข้าไปในล้อเลยนะครับ ถ้าใส่หนึ่งร้อยสามสิบห้านี้ติดแน่นอนนะครับ แล้วก็การติดตั้งนะครับ ขายึดเนี่ย ต้องต้องหาแหวนแบบเล็กๆมาลองตรงนี้ด้วยนะครับ ชิ้นหนึ่งเห็นไหมครับ ไม่งั้นคือถ้าถ้าแนบไปเลยอย่างเงี้ย มันจะ มันจะไม่ได้นะครับ มันจะติด มันจะติด มันจะติดดิสเบรกตรงช่วงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆที่ใช้รุ่นเดียวกับผมหรือต้องการสอบถามข้อมูลก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ที่เหลือก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ถ่ายให้ดูว่าเปลี่ยน อ่าเป็นดิสเบรกสีแดงแล้วสวยไหมนะครับ ส่วนตัวก็ว่าสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ สีดำก็สวย สีแดงก็ ก็สวยนะครับ ของผมจะเน้นโทนแบบดำแดงอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามีใส่กันสะบัดสีแดงด้วยนะครับ แล้วก็โช้คหน้า monorim สีแดงเนาะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ